สวัสดีครับ FC วันนี้ก็มา ขโมยหลานๆหน่อย ชะอม นะตัดยอดชะอมครับ ทอดไข่หน่อยครับ โอ้ยหนามแทงโอ้ย มีหนามด้วย วางไว้ก่อนครับ มาทอดไข่หน่อยโหดู ต้นไม้ฮะสวยฮะสีโอ้เหลืองอลามเลยครับ FC พอต่อทุกคนทุกท่านฝากช่องพรชัย หมูกระทะด้วยนะครับ ดูดิครับนี่ฮะ บ้านนี้บ้านน้า สวย นะฮะ เหลืองอลามเลยไม่รู้ต้นอะไรผมไม่รู้จัก นี่ฮะ มาตัด ยอดชะอมหน่อยฮะ ตำพริกทอดไข่หน่อยครับ อุ้ยล่วงไปไหนเลย นี่ฮะยอดชะอม ไม่ค่อยมียอดเลยครับ เรากลัวเขาตัดไปมั่งละเดี๋ยวต้องเดินหา เดี๋ยวมาให้ชม ดอกไม้สวยๆยามเย็นครับ FC มียอดก็ไม่รู้ หายอดยากฮะ หาไปทอดไข่สักหน่อย ตำน้ำพริก นี่ยอด หัวหนามอะหนามเยอะ เนี่ยตัดยอดจะอม ยอดไม่สวย มีแต่แก่ๆอ่อนๆหายหมด มันขาดน้ำอะ หลานๆไม่ยอมรดน้ำ ไปไหนอะ ว้ายที่มือ เจอ ดูไปเรื่อยมียอดสวยป่ะ เขาตัดไปหมดแล้วยอดใหญ่ๆ เหลือได้ยอดโสมๆ ไม่เป็นไรอะเอาไปทอดไข่ โสมก็เอา ไม่กี่ยอดนะครับ มันไม่ค่อยมีแล้ว กินคนเดียวครับ เพราะว่า พอกินข้าวแล้วอะไรแล้ว เหลือแต่ผมมันยังไม่ได้กิน หาสองยอด ทอดไข่สองใบ ตำน้ำพริกกะปิ นี่ฮะสวยไหมครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ โอ้สวยมากเลย ผมเพิ่งเดินมาเนี่ยฮะโอ้โหดอกไม้สวยครับ ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรใครรู้จักบ้างครับ นี่สวยมากครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะฮะชมดอกไม้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ สวยมาก นะครับ ฝากช่องพรชัยด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ